กลับเข้าสู่ Sweet Clinic กันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
มีข้อความเข้ามาผ่านทาง SMS นะคะจากหมายเลขที่ลงท้ายด้วย5752ค่ะถามว่าเด็กอายุ2ขวบใช้น้ำมะกรูดสดสระผมได้ไหมคะ
อันนี้หมอไม่มีประสบการณ์เลยนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าน้ำมะกรูดสดนี้ก็จะเป็นสมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ได้เป็นสารเคมีอะไรที่มัน ยุ่งยากซับซ้อนนะคะและอีกอย่างเด็ก2
กับ
ขวบก็ กระหม่อมคงจะปิดหมดแล้วกะโหลกกะเลิกอะไรก็คงจะช่วยป้องกันอะไรได้ดีนะคะ
อืม
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีแชมพูสำหรับเด็กๆอะไรเยอะแยะ ทำไมไม่ลองไม่ใช้ดูล่ะคะหรือว่าจะชอบใช้มะกรูด
อืม
นะคะแต่หมอคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะค่ะ
อาจจะต้องการให้เด็กผมดำเวลาโตขึ้นหรือผมดกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ก็คุณหมอสรุปแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่หมอชอบนะ หมอหน่วยเป็นคนชอบใช้แชมพูกลิ่นมะกรูดนะ
อืม
เวลาใช้แล้วมันหอมชื่นใจชื่นใจจังเลยเวลาที่ใช้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ค่อยมีอ่ะหมอไม่ค่อยเห็นแชมพูที่ไหนมีกลิ่นมะ คือเคยไปซื้อเหมือนกันแต่เป็นกลิ่นแบบมะกรูดใส่น้ำหวาน คือกลิ่นมันเหมือนใส่น้ำหวาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
อืม
กลิ่นมะกรูดเพียวๆอะไรอย่างนั้น
แต่ก็มีเหมือนกันนะคะเป็นแชมพูที่ป้องกันผมร่วงส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะกรูดอันนั้นก็จะมีกลิ่นของมะกรูดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่า
อืม อืมอืม อืม ใช่คุณเล็กไปหามาให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ <laughs> จะพูดออกอากาศไม่ได้สำหรับยี่ห้อนะคะโอเคแล้วก็แต่ว่าข้อความนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
น้ำมะกรูดที่ทำเองมากกว่าที่จะเป็นแชมพูที่เขาขาย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าไม่ก็เป็นของธรรมชาติเป็นสมุนไพรแบบนี้ก็เด็กก็โตพอแล้วนะ2 ขวบกะโหลกกะเลิกอะไรก็กระหม่อมกระหม่อมอะไรก็ปิดแล้วเรียบร้อยนะคะค่ะ
อืม กะโหลกพอจะเข้าใจแต่กะเหลิกนี่ไม่เคยเห็น
<laughs> เอาอีกแล้ว
ค่ะก็ยังสามารถที่จะมีเคสที่คุณหมอจะมาฝากกันแล้วก็เป็นข้อคิดได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่คุณหมอบอกว่ามักที่จะติดเอาไว้ท้ายๆแล้วก็ตอบไม่ทันสักทีหนึ่ง
เออแซว ค่ะ ค่ะ อืม
เนาะ
เนาะ
ก็เอาโซโล่เลยละกันค่ะ
อ่า โอเค เดี๋ยวตอนนี้มีเด็กอีกเคสหนึ่งนะ
ค่ะ
ค้างตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วคราวที่แล้วเราพูดในเคสเดียว <laughs> แล้วก็อีกว่าเรามีเคสหนึ่งเราจะคุยจำไหมฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ค่ะใช่
เคสนี้เป็นเด็กผู้ชายนะคะอายุ13ปีมาเป็นลูกคนเดียวลูกโทนมาจากครอบครัวซึ่งมีอันจะกินมากๆนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นเด็กอยู่ม.2 นะคะ
ค่ะ
พ่อแม่นี่หย่าร้างกันนะคะหย่าร้างกันแต่พ่อเด็กก็ยังมาดูแลลูกอยู่นะคะไม่ใช่หย่าร้างกันไปเลยคุณครูเล่าบอกว่าเด็กเนี่ยหมกมุ่นทางเพศมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
มีคลิปวิดีโอโป๊อยู่ในมือถือจำนวนมากมายมากมายมากมาย
อืม
<laughs> นะคะแล้วก็เด็กเนี่ยชอบเขียนคำกลอนลามกตลอดอยู่ในห้องเรียนไม่ทำอะไรเลยเขียนแต่คำกลอนกรแปดกรแปดเนี่ยแบบโอ้โหเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะเขียนข้อความลามกตลอดลามกแบบชนิดที่ว่าท่าทางร่วมเพศเมียกี่ท่ากี่ท่ากี่ท่าแกเขียนได้หมดเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะอายุ13 13นะถามเด็ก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 ถามหมอก็ถามหน่วยถามเด็กบอกว่า มีความรู้สึกยังไงเด็กก็บอกว่าผมมีความรู้สึก
ค่ะ
ทางเพศมากเลยอ่ะไม่สามารถจะหยุดได้
อืม
ผมต้องช่วยตัวเอง masturbation บ่อยๆเลยวันหนึ่งบ่อยๆด้วยวันหนึ่งหลายๆครั้งคือเรียนหนังสือก็ไม่รู้เรื่องเวลาครูพูดอะไร
อืม
ก็จะมองเห็นแต่ภาพโป๊ไปหมดเลย
อืม
เห็นแต่ภาพโป๊ตลอดแล้วบางทีต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไป masturbation แล้วกลับมาเรียนต่อก็เรียนไม่ได้อีก คือมีความรู้สึกว่าหมกมุ่นอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเป็นเอาหนักเป็นเอาหนักนะคะไม่สามารถจะทำกิจกรรมใดๆได้เลยเพราะว่าจิตใจมัวแต่หมกมุ่นถึงเรื่องนั้นตลอดเวลาเลยคุณครูให้เขียนเรียงความคุณครูให้เด็กทั้งห้องเขียนเรียงความให้ฟัง
ค่ะ
แล้วคุณครูก็เอากระดาษที่เขาเขียนเรียงความเนี่ยเอามาให้หมอดู หมอตกใจสะอึกมากเลย
อืม
ฉากรักทั้ง ฉบับ
อือฮึ
ฉากรักทั้งฉบับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง จุดน้ำแตกสุดท้าย นะคะ
อืม
โอ้โหแบบชนิดที่เรียกว่าโจ่งครึ่มมากอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เข้าใจว่าเด็กอายุ13นี่แกนึกยังไงแล้วแกก็เขียนแบบนั้นไปให้ครูคือแกไม่รู้จักความยับยั้งชั่งใจ เป็นเด็กที่ยังไม่รู้จักความยับยั้งชั่งใจเพราะถามไปถามมาปรากฏว่าปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ไม่ดีเลย
ค่ะ
คุณแม่เป็นโรคจิต
อืม
คุณแม่เป็นโรคแบบ เป็นโรค เขาเรียกว่าอะไรอะหวาดระแวงกลัวคนจะมาฆ่า
ค่ะ
ตลอดเวลาเลยเป็นกลัวหวาดระแวงเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกได้ ส่วนพ่อก็อย่าไปอยู่ข้างนอกบ้านแล้วนานๆกลับมาอยู่กับลูกทีเพราะฉะนั้นลูกก็เลยอยู่กับแม่ซึ่งเป็นโรคจิต
อืม
ลูกก็ไม่สามารถจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ได้ พอตอนนี้เด็กเริ่มมีฮอร์โมนเนี่ย13 ปีเด็กก็บอกเริ่มมีอาการแต่เขาอายุ12เขาเริ่มมีฮอร์โมนเด็กคนนี้รูปร่างหน้าตาสูงใหญ่คืออาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนเยอะก็ได้แล้วรูปร่างหน้าตาสูงใหญ่เหมือนโตเป็นหนุ่มใหญ่ทั้งที่อายุแค่13 ปี เขาก็มีความหมกมุ่นทางเพศมากแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำเช่นบางทีก็เปิดกางเกงโชว์อวัยวะเพศของตัวเองให้เพื่อนสาวที่อยู่ในห้อง
อืม
และบางทีก็มีเพื่อนสาวซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเป็นสหศึกษาใช่ไหมคะเขามีเพื่อนสาวอยู่ในห้องนี้บางทีก็ไปจับนมเขา
อ่า
อะไรต่อมีอะไรแล้วก็เอาวิดีโอคลิปมาเปิดให้เพื่อนสาวดู
ค่ะ
ทุกคนก็วีดไว้วีดไว้วีดไว้กันไปกันเป็นการใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้สรุปแล้วก็คือเด็กเรียนสื่อไม่ได้เลย นะคะถามว่าพ่อแม่เด็กรู้เรื่องไหมเนี่ย พ่อเด็กเขาบอกว่าคุณหมออย่าบอกพ่อผมนะอย่าบอกพ่อผมเชียวนะบอกไม่ได้เลยนะครับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกอ้าวถ้าพ่อแม่ไม่รู้ งั้นคนที่จะต้องช่วยเหลือหนูก็คงจะมีหมอคนเดียวละมั้งคือจริงๆถ้าคุณพ่อรู้เนี่ยนะ เราจะต้องให้คุณพ่อช่วยดูแลให้ เมื่อเด็กคนนี้เวลาอยู่บ้านอยู่คนเดียวพ่อแม่เด็กก็ไม่มาวุ่นวายด้วยวันๆนึงแกก็คงเปิดแต่คอมพิวเตอร์ดูวิดีโอ ที่เป็น ร่วมเพศกันตลอดเวลา แล้วเด็กก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้เลยไม่รู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ ไม่รู้ว่าสิ่งใดควรที่จะ ต้องทำในที่ลับส่วนใดที่ทำในที่แจ้ง ฉะนั้นวิธีการก็คือหมอหนุ่ยก็ เรียกเขาเข้ามาคุย ก็ดูเด็กก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นเด็กก้าวร้าวหรือเป็นเด็ก ท่าทางที่จะเหมือนผู้ร้ายอะไรประมาณนี้นะคุณเล็กนะดูเหมือนเด็กน่าสงสารมากกว่านะตัวโตแต่ว่า
อืม
ตัวโตแต่โตแต่ใจไม่โตอะไรประมาณนี้น่าสงสารเหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือเนาะ หนุ่ยก็พูดคุยกับเขาก็บอกว่าหนูเรียก คุณหมอว่าคุณป้าได้นะคะเพราะคุณป้าก็คงจะอายุมากกว่าคุณแม่ของหนูนะ หนูมีปัญหาอะไรคุณหมอเป็นหมอวัยรุ่นเนี่ยหนูมีปัญหาอะไรวัยรุ่นซึ่งหนูอยากจะถามหนูแก้ปัญหาไม่ได้หรือหนูทุกข์ใจหนูคุยกับป้าหมอได้เลยแล้วป้าหมอจะช่วยแก้ไขปัญหาให้หนูได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็พูดมาคำนึงเขาบอกว่า เขาอยากร่วมเพศตลอดเวลาเลย
อืม
นะเขาจะทำยังไงดี นะคะเขาไม่สามารถจะยุติความคิดอันนี้ลงไปได้ นะคะก็อยากจะให้ป้าหมอช่วยอะไรประมาณนี้ ป้าหมอก็เลยก่อนอื่นก็เลยพูดถึงเรื่องความสำคัญของการศึกษาก่อน ให้เขารู้ว่าการศึกษาเนี่ยมันมีความสำคัญสำหรับเด็กอย่างเขามากน้อยแค่ไหนให้เขารู้ว่าอย่างไรเสียเขาก็ต้องเรียน
อืม
นะคะ
ค่ะ
ยังไงเสียเขาก็ต้องเรียนเรียนเพื่อให้เรียนจบแล้วก็เรียนเพื่อจะได้ต่อมาก็ได้ทำอาชีพ แล้วก็เล่าให้เขาฟังถึงธรรมชาติของความเป็นวัยรุ่น
อืม
แล้วเราบอกให้เขาฟังว่าเด็กวัยรุ่นขนาดหนูแบบนี้ มันก็จะต้องมีอารมณ์ทางเพศเพราะเนื่องจากว่ามันมีฮอร์โมนเกิดขึ้น
อืม
มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเป็นโรคจิตหรือว่าเราเกิดอารมณ์ขึ้นมาเองคนอื่นไม่เกิด
ค่ะ
คนอื่นเขาก็อาจจะเกิดเหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าแต่เขารู้จักมีความยับยั้งชั่งใจและรู้วิธีที่จะจัดการกับมันมากกว่าหนู
ค่ะ
ให้เขารู้ว่ามันไม่ได้เป็นความผิดความบาปเพราะรู้สึกว่าเด็กก็ทุกข์เพราะคิดว่าตัวเองผิดปกติเพราะนึกว่าตัวเองเป็นโรคจิตเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะเราก็เลยบอกเขาบอกว่าไอ้นี้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะที่จะมีอารมณ์ทางเพศได้เพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตัวนี้มันทำให้เราเกิดอารมณ์ทางเขาเรียกฮอร์โมนแห่งความใคร่เนี่ยเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรทำเลยเนี่ยนะบางทีเราไม่วัยรุ่นก็จะหมกมุ่นแต่เรื่องอย่างนี้เยอะถึงได้มีวัยรุ่นที่ท้องมาเยอะไงฮะคุณเล็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอหมอถามกลับไปว่าหนูมีอะไรทำบ้างคะวันๆเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรทำเลยอยู่บ้านเนี่ยโหรวยมากค่ะเป็นพ่อแม่นี่ร่ำรวยมีเงินเป็นร้อยๆพันๆล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรเลยงานบ้านเลยก็ไม่ต้องช่วยทำกลับไปถึงบ้านก็หมกมุ่นอยู่แต่ไอ้วิดีโอลามกทั้งหลายแหล่ ดูการ์ตูนโป๊ดูอะไรซึ่งแม่ก็ไม่สามารถอยู่ในภาวะที่ควบคุมดูแลเขาได้ นะคะแล้วเขาก็ ไม่มีใครจะปรึกษาหารือเขาได้เลยเวลาเขาเกิดฝันเปียก เขาจะถามใคร
อืม
อะไรประมาณอย่างนี้นะคะเป็นเด็กที่น่าสงสารมากคุณหมอก็ หลังจากที่พูดถึงเรื่องความสำคัญของการศึกษาแล้วก็จะพูดถึงเรื่องเพศศึกษาให้เขาฟังโดยละเอียดเลยนะว่าเมื่อเป็นวัยรุ่นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นให้เขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ใช่เรื่องโรคจิตแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวัยรุ่นตอนต้น แล้วเกิดขึ้นต่อจะเกิดขึ้นต่อไปในช่วงวัยรุ่นตอนกลาง
อืม
แล้วจะลดน้อยถอยลงตอนวัยรุ่นตอนปลาย พอเลยวัยรุ่นไปแล้วเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไปเอง แต่สิ่งที่หนูจะต้องปฏิบัติก็คือหนูจะต้องหลีกเลี่ยงจากอารมณ์ทางเพศอันนี้ วิธีหลีกเลี่ยงของหนูก็มีอยู่3วิธี วิธีแรกก็คือพยายามหลีกเลี่ยงความคิด ที่จะหมกมุ่นก็คือเมื่อทุกครั้งที่เรารู้สึกเราอยากจะมีอารมณ์เพศเราอยากจะทำอะไรกับตัวเองเนี่ย หนูก็ไปทำอะไรอย่างอื่นเช่นเล่นกีฬาเช่นเล่นว่ายน้ำหรือเล่นดนตรีถามว่าหนูเล่นอะไรบ้างหรือเปล่าไม่มีเลยพ่อแม่ไม่เคยให้ไปเรียนดนตรีพ่อแม่ไม่เคยให้คือตอนเย็นเลิกเรียนเสร็จก็มีคนรถมารับกลับบ้าน
อืม
ไม่เคยเล่นกีฬาไม่มีเพื่อนเพราะที่บ้านเป็นลูกโทนคนเดียว ไม่เคยทำงานบ้านไม่มีกิจกรรมอะไรเลยกิจกรรมของโรงเรียนก็ไม่ให้ทำเพราะว่า พ่อก็ทำไม่ได้เพราะทำก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องแบบนี้ คุณหมอก็บอกว่าทั้งครูทั้งพ่อแม่ก็คงจะต้องช่วยเหลือเด็กนะคะด้วยการที่จะ ทำหากิจกรรมอะไรให้เขาทำบางอย่างแล้วให้เขา เกิดความนับถือตัวเองสูงขึ้นหมายถึงว่าเมื่อทำแล้วมีการชื่นชมยินดี
อืม
เช่นอาจจะให้ทำอะไรแล้วก็คนไปชื่นชมทำให้เขาหันเหความสนใจแทนที่จะมาสนใจกับเรื่องเพศก็อาจจะไปสนใจกับสิ่งที่เขาทำได้ดีเช่นเกิดสมมติว่าไปเรียนดนตรีแล้วเล่นดนตรีให้ฟังคนอื่นก็ต้องชมว่าหมายเล่นดนตรีเก่งจังแล้วเล่นใหม่เล่นใหม่แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสได้มีกิจกรรมซึ่งทำให้เขามี self esteem หรือว่ามีความนับถือตัวเองสูงขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยเมื่อเขาเกิดอารมณ์ขึ้นมาเขาก็จะหมกมุ่นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีพ่อแม่คนไหนมาสั่งสอนเขาต้องบอกว่าไม่มีพ่อแม่สั่งสอนเลยว่าสั่งสอนเขาว่า เขาควรจะทำยังไงเขาควรจะต้องเอาพกเอา เปิดกางเกงโชว์ว่าเพศของตัวเองคนอื่นหรือเปล่าแต่เขาโชว์แบบไม่ใช่พวกแมวไอ้ไม่ใช่พวกโรคจิตนะคะคือแบบว่าโชว์เพื่อจะดูปฏิกิริยาของผู้หญิงอะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็ปิดกลับอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ คือเหมือนกับเขากำลังเรียนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ไม่มีใครบอกเขาอะไม่มีใครสอนเขา คือถ้าเด็กมีพ่อนะ แล้วพ่อมาอีนางขังขอบเขาหน่อยนะ สอนเขาเด็กก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ แต่เด็กเนี่ยพ่อก็นานๆทีมาหาเขาที ก็คงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เพราะเด็กคนนี้ก็ยังบอกเลยบอกอย่าบอกพ่อนะ ก็แสดงว่าพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
แล้วก็บอกเขาจะโกรธนะ ถ้าคุณหมอบอกพ่อเขาอะไรประมาณ เขาคงกลัวว่าพ่อเขาคงโกรธ อะไรประมาณนี้
อืม
นะคะ
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้สายคุณสุนันทาเข้ามาบังเอิญว่าสายหลุดไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะยังไงก็ติดต่อกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันสำหรับการที่จะมาเรียนปรึกษาคุณหมอสำหรับเคสที่คุณหมอว่าเนี่ยนะคะก็ยังถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเด็กไม่ไปทำให้เพื่อนหญิง
ค่ะ ใช่
ตั้งครรภ์
ก็ถามเขาบอกเคยมีอะไรอะไรกับเพื่อนหญิงจริงๆหรือเปล่าเขาบอกไม่เคยมีส่วนใหญ่ผมจะช่วยตัวเองในห้องน้ำ
อ่า ค่ะ
นะคะซึ่งหมอก็บอกว่าโอเค อันสิ่งแรกที่หนูจะต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองคือหนูต้องพยายามหาอะไรอย่างอื่นทำ
อืม
เช่นหนูไม่มีอะไรทำหนูอาจจะเดินไปศูนย์การค้าไปหาหนังสือการ์ตูนเล่นแต่จะไม่ใช่การ์ตูนโป๊นะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปกินไอศครีมหรือไม่ก็อะไรนะไปดูหนังดูอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนังโป๊นะอะไรต่อมีอะไรจะได้ไปหมกมุ่นเรื่องอย่างอื่นซะ
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็ไปหัดเรียนดนตรีไปหัดเล่นกีฬากับเพื่อนอะไรก็ได้อะไรทำนองแบบนี้ซึ่งอันนี้หมอก็ต้องคุยกับพ่อแม่เขาเหมือนกันนะคุยกับพ่อก็มีการนัดพบพ่อเหมือนกันว่าพ่อจะต้องมาคุยกับหมอว่าควรจะต้องให้เด็กมีกิจกรรมทำอะไรบ้างไม่ใช่ไปปล่อยให้ลูกอยู่ในบ้านกับคุณแม่ที่เป็นโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะคุณสุนันทามาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
หมอด้วยค่ะ ไม่ได้ฟังคุณหมอตั้งนานแล้วเพราะว่าคลื่นวิทยุที่บ้านฟังไม่ได้วันนี้ดีใจมากที่ได้ยินเสียงคุณหมออะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะจะเรียนถามสักสองเรื่องนะคะ ให้คุณหมอตอบทางวิทยุก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือว่าลูกชายวัย7 ขวบตอนนี้อยู่ป.1อะนะคะ
ค่ะ
เขารักคุณพ่อเขามากเลย คุณพ่อเขานี่คือจะเหมือนกับเป็นเพื่อนเล่นตามใจลูกทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคุณแม่ที่กฎระเบียบวินัยเยอะ ทุกอย่างจะต้องมีระเบียบ ทุกอย่างจะต้องรู้จักหน้าที่แต่ว่าลูกเนี่ยไม่เคารพคุณพ่อเลย
ค่ะ
เพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นของเขาไปทุกอย่างเลย คุณพ่อเนี่ยตามใจไม่เคยดุไม่เคยว่าไม่เคยตี พอจะดุลูกก็จะโยนมาเดี๋ยวคุณแม่ว่านะ เดี๋ยวคุณแม่ว่าเร็วๆเลยนะ รีบๆเลยนะ คือไม่มี power ไม่มีพลังอะไรในตัวเองที่จะ อบรมบ่มนิสัยลูกได้เลย นอกจากเป็นเพื่อนเล่นเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็เกรงว่าเมื่อลูกโตเป็นหนุ่ม ลูกจะไม่มีแบบอย่างที่ดี จะไม่มีคำพูดคำสอนดีๆ ที่จะฝังอยู่ในใจของลูกชายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอหนักใจแทนเหมือนกันคุณแม่พอจะพูดคุยเรื่องนี้กับคุณพ่อได้ไหมคะหมายถึงว่าให้
โอ้ย
คุณพ่อเปลี่ยนท่าทีหรือพฤติกรรมใหม่เพราะว่าตอนนี้นะเด็กยัง7 ขวบเนี่ยยังพอไหวที่จะอบรมกันให้มีระเบียบวินัยได้แต่ถ้าหากว่าอายุเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยไม่มีทางเลยนะคะคุณ คือยากมากเลยค่ะ
อืม
คือถ้าหากมีปัญหานะคะทำไมคุณไม่ชวน สามีมาฟัง มาคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสักพักนึงล่ะคะ
อ๋อดิฉันจะไปหาคุณหมอได้ประมาณยังไงล่ะคะ คือดิฉันไม่ทราบว่าติดต่อได้ยังไง
คือนัดค่ะ เบอร์โทรนะคะ087
อ๋อเดี๋ยวคุณหมอสักครู่หนึ่งนะคะดิฉันขอโทษ
ค่ะ
เดี๋ยวขอหยิบในปากกาก่อน เบอร์อะไรคะคุณหมอ
087
087
053 5500
0535500 ค่ะ
ค่ะ แล้วโทรไปหรือไม่ก็จะโทรไปที่แต่ถ้าโทรเบอร์นี้ไม่ติดนะคะก็อาจจะโทรไปเบอร์กลางที่โรงพยาบาลรามานะคะก็ลองถามโอเปอเรเตอร์13ดูก็ได้ค่ะเบอร์กลางโรงพยาบาลรามาแล้วก็บอกว่าต่อคลินิกเด็กนะคะแล้วก็บอกว่าขอนัด เจอหมอหนุ่ยที่คลินิกวัยรุ่นในวันศุกร์บ่ายนะคะ
ประทานโทษเรียนถามตรงนี้เลยเวลาไปแต่ละครั้งค่าใช้จ่ายสูงไหมคะ
50 บาทค่ะ
โอ้โหพอ ได้ค่ะดิฉันคิดว่าราคาเป็นพันค่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะ50 บาทค่ะสำหรับเป็นค่ากระดาษค่านู่นค่านี่อะไรต่อมีอะไรเพราะคลินิกของเรานี่เป็นคลินิกที่ทำให้ฟรีตลอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เสาร์อาทิตย์นี่ เสาร์อาทิตย์นี่มีไหมคะ
เสาร์อาทิตย์มีอาจจะต้องเสียประมาณ200-300 บาท
อ๋อได้ค่ะได้
ได้ไหมคะก็ลองโทรนัดได้ค่ะโทรนัดมาเบอร์นี้แล้วก็บอกเขาบอกว่าสะดวกวันเสาร์แต่วันเสาร์หมอหนุ่ยไม่ไปนะคะจะมีหมอคนอื่นซึ่งคุณหมอคนอื่นก็เก่งเก่งเก่งกว่าหมอหนุ่ยอีกนะคะ
ได้ได้ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อลาพักร้อนเฉพาะวันที่จะปรึกษาเรียนคุณหมอเนี่ย
พ่อก็มาแทบพ่อคุณหมอหนุ่ยจะออกเฉพาะวันศุกร์บ่ายก็นัดได้ค่ะนัดตามคิวได้เลยนะคะแล้วก็มาเจอ
เอาคุณลูกไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอาลูกมาด้วยแล้วก็คุณหมอจะคุยกับคุณพ่อให้
ค่ะแต่คุณแม่ไปไม่ได้นะคะ
แล้วคุณแม่หมอจะรู้ได้ไงว่าเป็นลายนี้
ไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวดิฉันเรียนแจ้งให้ทราบค่ะว่าลูกชายของดิฉันนะคะเพราะว่าเรียนปรึกษาคุณหมออยู่บ่อยๆค่ะแต่คุณหมอคงจำไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็จะเรียนถามอีกเรื่องหนึ่งลูกชาย ก็เขาค่อนข้างที่จะอะไรก็ดีหมดเลยแต่ชอบไปเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีของเพื่อนมาเราก็สอนเขาอยู่เสมอว่าทำไมคุณถึงไม่เอาพฤติกรรมดีๆของเพื่อนมาเช่นไปโรงเรียนเปิดเรียนใหม่มาเนี่ยเพื่อนกระพริบตาถี่และยิบมากลูกไม่เคยเป็นลูกก็กระพริบตามาได้เป็นอาทิตย์เราก็กลุ้มใจว่า ระบบสายตามีปัญหาไหมก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลไปเสียสตังค์มาเล่นๆซะงั้นล่ะค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลย
<laughs> ก็จริงๆแล้วถ้าหากเด็กไปเลียนแบบเนี่ยคนยากไหลบางคนเดินท่าประหลาดประหลาดเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้แบบเด็ก
อืม
เดินท่าแบบแกว่งแขนไปมานี่ก็เป็นเรื่องของเด็กที่ ชอบเลียนแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าผู้ใหญ่เราทำเป็นไม่สนอกสนใจคือพูดทีเดียวแล้วเลิกกันคืออย่า ไปย้ำคิด ย้ำทำกับเขาคือย้ำพูดกับเขาเนี่ยเพราะว่าจะทำให้เขากระตุ้นให้เขายิ่งทำมากขึ้นคืออย่างเด็กกระพริบตานี่เขาบอกว่าอย่าไปสนใจเลยค่ะพอไม่สนใจเขาจะเลิกทำเองค่ะเพราะการกระพริบตานี่แหมทำไม่ใช่ทำง่ายๆนะคะ
เอ๊ะแล้วถ้าเราไม่เตือนเขาบ้างในสิ่งที่เขาทำผิดอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเตือนเตือนเตือนแต่เตือนครั้งเดียวไม่เตือนบ่อยไงคะเพื่อบอกว่าทำแบบเนี้ยไม่น่ารักบอกว่าทำแบบเนี้ยไม่น่ารักเลยแม่ไม่ชอบเลยที่หนูทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วแค่นี้พอแล้วบอกเนี่ยคนอื่นเขาจะเห็นคิดว่าลูกเป็นโรคจิตนะอะไรทำนองเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องพูดทำให้เขาเกิดความเครียดเพราะเดี๋ยวเกิดความเครียดแล้วเดี๋ยวก็เลยเกิดเป็นมากขึ้นนะคะเพียงแต่บอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยแม่ไม่ชอบไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปสั่งสนใจไม่ต้องไปแอบมองไม่ต้องไปคือบางคนนี่พอลูกกระพริบตานี่แม่ก็ชอบไปแอบมองไปจ้องเขาอยู่ตลอดเวลาพอไปจ้องทีเขาก็กระพริบทีไปจ้องทีเขาก็กระพริบทีนะคะมันก็เลยยิ่งเป็นการกระตุ้นให้เขาทำมากขึ้นนะคะ
ไม่เตือนเหรอคะ อืม แล้ว แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องแปลกมากเลยนะคะในใบหน้าของเขาเนี่ยนะคะ พอจบเรื่องกระพริบตามาต่อเอาเรื่องกัดปากเล่นกัดปากเล่นชนิดที่เป็นแผลต้องไปหาหมอกินยาอักเสบเลยนะคะ
โอ้
คือคุณรัชานนท์เนี่ยเขาเป็นโรคที่ เขาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะคุณหมอเขาจะให้ดิฉันเนี่ยพักได้แค่1 เดือนพอจบจาก1 เดือนเขาจะมีเรื่องใหม่ๆมาให้ดิฉันคอยแก้ปัญหาดิฉันก็เลยต้องทำใจว่าโอ้พระเจ้าส่งคุณมาเป็นลูกคงจะท้าทายความสามารถแม่อย่างดิฉันมากเลยท้าทายทุกเดือนเลยค่ะแล้วหนังสือเมื่อลูกท้าทายคุณเนี่ย3 เล่มคุณรชานนท์มีหมดทุกหน้าทั้ง3 เล่มเลยค่ะบางทีนั่งร้องไห้อยากจะร้องไห้ว่าเออทำไมลูกเราถึงเป็นแบบนี้นะ อืม
คือลูกอาจจะเลียนแบบพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีเพราะว่าบางทีอยู่ในบ้านเขาไม่ทราบว่าเขาจะเลียนแบบพฤติกรรมอย่างไรเพราะว่าพ่อกับแม่นี่ก็มีท่าทีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน คืออย่างที่หมอบอกว่าการเลี้ยงลูกที่ได้ดีเนี่ยพ่อกับแม่ควรจะต้อง ตกลงกันก่อนว่าเราจะเลี้ยงลูกในแนวไหนหรือว่ายังไงถ้าหากว่าแม่พูดอย่างแต่พ่อพูดอย่างเด็กก็ไม่รู้ว่าจะเลียนแบบใครเด็กก็ไม่รู้ว่าจะทำตามใครดีเพราะนั่นก็พ่อนี่ก็แม่เพราะฉะนั้นเด็กก็เลยอาจจะต้องหันเหไปสร้างไอดอลที่อื่นแทน
ค่ะโอเคดิฉันเข้าใจแล้วดิฉันจะให้คุณพ่อไปเรียนศึกษาคุณหมอ
นะคะ นะคะ ใช่ค่ะคุณแม่ควรจะมาด้วยนะคะคุณแม่หมออยากจะคุยเพราะหมอก็ไม่อยากฟังความข้างเดียวเหมือนกันนะคะอยากฟังความสองข้างค่ะนะคะ
ค่ะ ดิฉันทำเนอร์เซอรี่ไงคะทิ้งเด็กไปไหนไม่ได้เลยค่ะแต่อยากไปดิฉัน
อืม <laughs> มันต้องมีวันหยุดสิคะมันต้องมีเวลาเพราะว่าลูกเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราไม่ใช่เหรอคะ
ตามค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
ดิฉันจะพยายามค่ะแต่ว่าคุณพ่อเขาจะมีสิ่งที่ดีอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือว่าพอดิฉันจะเอาจริงทำโทษลูกจริงๆคือคุณพ่อไม่เคยที่จะปริปากเลยว่ามาหาป๊าป๊าเร็วป๊าป๊าช่วยไม่มีเลย
อ๋องั้นก็ถูกต้อง
ตาม
งั้นคุณก็ต้องใช้วิธีนี้ละค่ะปรามลูกคือว่าเมื่อทำผิดก็ลองลงโทษเมื่อทำถูกก็ให้รางวัลคืออันนี้เป็นวิธีเป็นหลักง่ายๆในการเลี้ยงลูกเลยนะคะคือถ้าเราอะไรก็ตามที่เราไม่อยากให้ลูกทำถ้าลูกทำเราก็ต้องลงโทษแต่ว่าไม่ควรใช้ตีหรือว่าอะไรแต่ควรจะต้องใช้วิธีการลงโทษแบบอื่นๆนะคะถ้าตอนนี้ยังเล็กอยู่ยังฝึกได้แต่ถ้าโตอีกหน่อยแล้วเราไปลงโทษลูกไม่ได้ไปฝึกลูกไม่ได้เลยบังคับอะไรไม่ได้เลยต้องทำแต่ยังเล็กๆอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเด็กทำอะไรก็ตามที่ชื่นชมที่เรารู้สึกเราพอใจที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ควรจะชื่นชมเขาเขาจะได้รู้ว่าโอเคสิ่งไหนดีที่เขาควรทำสิ่งไหนไม่ดีเขาไม่ควรทำและเวลาที่เขาทำผิดก็ไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งลงโทษแต่อีกคนหนึ่งไปโอหรือว่าอะไรอย่างนั้นซึ่งมันจะทำให้เขาสับสนเขาไม่รู้ว่าไอ้ตกลงไอ้นี่มันควรทำหรือไม่ควรทำเพราะบางครั้งเนี่ยเอาโอเคอย่างเวลาคุณพ่ออาจจะไม่ห้ามเวลาที่คุณดุลูกอะไรเงี้ยแต่ลับหลังคุณบางทีเขาอาจจะไปโอลูก
ค่ะ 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 ค่ะไม่มีค่ะไม่มีอันนี้ดีมากในเรื่องหนึ่งค่ะ
นะคะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ได้
ค่ะดิฉันขอขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไงนัดเจอคุณหมอหน่อยนะคะค่ะค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอย่าค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ผ่านไป
สำหรับไลน์เมื่อกี้ยังพูดไม่จบที่หมอบอกว่าหนูควรจะจัดการกับอารมณ์เพศของหนูเนี่ยสองวิธีวิธีแรกก็คืออาจจะหันเหความสนใจไปอย่างอื่นใช่ไหมคะเช่นไปดูหนังฟังเพลงใช่ไหมคะไปช้อปปิ้งไปอะไรหรือก็ได้เล่นกีฬาเล่นดนตรี
ค่ะ
อีกอันนึงก็จะบอกเขาบอกว่าเรื่อง masturbation ข้อ2เนี่ย masturbation เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดอะไรเพราะบางทีเด็กอาจจะไม่เคยมีพ่อแม่ไปบอกเขาว่าห้ามทำนะหรือว่าทำไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเป็นบิดเป็นผิดเป็นบาปหรือว่าเป็นเขาคงแปลกงงๆอยู่เหมือนกันอยู่ๆเขามีฝันเปียกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีใครสอนเขาเลยอ่ะเหมือนเด็กที่
อืม
growing wild หมายถึงว่าไม่รู้เรื่องเกิดมาเป็นวัยรุ่นที่ไม่เคยมีใครบอกเล่าให้เขาฟังพ่อก็คงห่างออกไปส่วนแม่ก็เป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วหมอบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำได้นะลูกนะคือหมอสังเกตว่าเวลาที่หมอเล่าอะไรให้เขาฟังเนี่ยนะเขาจะมองตาหมอเขาจะมองปากหมอตลอดเวลาเหมือนเขาสนด้วยท่าทีที่สนใจมากเลยเหมือนกับเขาไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรอย่างนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วันนั้นก็เสียเวลากับเขามากเลยเล่าให้เขาฟังว่ามันเกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะลูกนะอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นลูกทำได้ค่ะ masturbation แต่ว่าอย่าทำบ่อยนะคะหนูจะต้องพยายามไปข้อ1มากกว่านะคะอย่าเพิ่งมาข้อ2แต่ถ้าถึงจะถึงข้อ2มันก็ไม่เป็นไรนะลูกนะอะไรทำนองแบบนี้ ทีนี้ หมอก็สอนแค่2ข้อคือข้อที่3เรายังไม่สอนข้อที่3นี่หมายถึงว่ามีเพศสัมพันธ์ได้แต่ต้อง safe sex หมายถึงว่าต้องมีเพศสัมพันธ์โดยปลอดภัยเช่นใส่ถุงยางซึ่งหมอก็คิดว่ามันเกินไปหมอก็สอนแค่2อย่างก่อนนะคะเสร็จแล้วบอกให้เขาหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้อย่าให้หมกมุ่นแล้วก็บอกเขาว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามีอารมณ์เพศเช่นพวกหนังสือโป๊หรืออะไรเอาไปทิ้งซะให้หมดนะ
อืม
วิดีโอคลิปที่อยู่ใน มือถือขอคุณหมอมาเดี๋ยวหมอจะ delete ทิ้งให้หมด และอย่าไปดาวน์โหลดมาอีกนะ
อืม
ขอคุณหมอขอได้ไหมเขาบอกได้ครับ คือดูเหมือนว่าพอเราพูดกับเขาแบบด้วยท่าทีที่เป็นมิตรด้วยท่าทีที่ว่าเราไม่ได้โกรธเคืองเขาเราไม่ได้ว่าเขาเราไม่ได้ตำหนิติเตียนเขาแต่สอนเขาอะไรเขาเนี่ยเขาจะรับฟังเลยดีเหมือนเรากลับกลายเราต้องไปเป็นแม่ของเขาอะ
ฟังดูเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากจะหมกมุ่นเพียงแต่ว่าร่างกายเคมีในร่างกายมันพาไป
ร่างกายเคมีในร่างกายใช่แล้วก็ความที่เขาไม่รู้ไงว่าอะไรต่อเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง
อืม อืม
เวลาที่เขาเกิดลมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนั้นก็ได้สอนเขาเยอะมากนะคะแล้วก็บอกว่าให้เลิกเขียนข้อความลามกแบบนี้เพราะสิ่งแบบนี้ไม่สมควรทำเพราะก็เด็กก็ไม่รู้อีกอะค่ะว่า ในสังคมเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อต่างๆเนี่ยมันก็อย่างที่บอกเขาเปิดในอินเทอร์เน็ตเขาก็เห็นภาพโป๊ภาพเปลือยภาพอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเขาก็เลยนึกว่าเขาสามารถจะทำได้เหมือนกัน
อืม
คือไม่มีใครสอนเขานี่แล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยเขียนก็ในเมื่อเห็นภาพแบบนี้เขาก็เลยเขียนไปตามที่เขาเห็นนะ
เหมือนกับที่เขาได้ไปอ่านเจอ
ใช่เขาเขียนไปตามที่เขาอ่านเจอเขาก็เขียนอย่างนี้บ้างเพราะเขาไม่รู้ไม่มีใครสอนเขาเลยว่าสิ่งเหล่านี้หนูจะต้องทำในที่ลับมาทำในที่แจ้งไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ขาเวลาลูกเข้าสู่วัยรุ่นแล้วฮอร์โมนมันทำงานนะคะทุกวันเลยแล้วฮอร์โมนมันก็เริ่มเดือดเริ่มเดือดคุณพ่อคุณแม่ใส่ใจลูกนิดนึงนะคะสอนเพศศึกษาให้ลูกหน่อยนะคะอย่าให้ลูกเขาต้องทุกข์จากอันนี้เลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าหมดจริงๆสำหรับเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังคงมี
มีอีก 2-3 ลายซึ่งยังไม่ได้เล่าเอาไว้ต่อคราวหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องต่างๆที่น่าสนใจติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้า พุธกลางสัปดาห์แบบนี้ บ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ เรียกว่า Sweet Clinic ก็ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกันเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ วันนี้คุณหมอหนุ่ยให้ความรู้เยอะ แล้วก็ถ้าหากว่าสนใจอยากที่จะโทรนัดคุณหมออย่างที่บอกไปหมายเลขโทรศัพท์ค่ะคุณหมอคะ
087-053-5500
ค่ะ
นะคะหรือไม่ก็เข้าไปใน Facebook ของHotmail ของหมอหนุ่ยก็ได้ค่ะหมอหนุ่ย @hotmail.com ไปเล่าอะไรให้ฟังนะคะแล้วเดี๋ยวจะตอบให้เป็นการส่วนตัวหรือไม่ก็ตอบทางวิทยุถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะจะไม่บอกชื่อจริงนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือหมอหนุ่ย mohnui@hotmail.com นะคะเข้าไปคุยกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาใหม่วันนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข